ลลินลุ้นน้องอาบน้ำ เงียบกิ๊บ
หวาย
เอา <laughs> ลลินจะลงอ่างมาลลิน เออจ้องนะสูมันจะลงอ่าง <laughs>
อาบน้ำบ่
จะลงอ่างบ่เออเห็นน้องอาบอยากลงด้วยบ่บ่ จะอาบน้ำไหม
อาบน้ำไหมนางบ่
เออ ได้แนมได้แนมกระมังด้วยสิ
ระวังมันเลย
บ่ โอ้ จำได้บ่ของหนูใช่ไหม ของหนูบ่นั่นน่ะ
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำอ่ะ
ลงไหมเอ้ยอย่าลงเลยเฮ้ย <laughs> มันได้ยิ้มด้วยสิ
คุณมันได้อาบน้ำบ่
ลลินได้อาบคำกันนี่เป็นลลินพัด
กับบอลเขา
บ่ เออเพิ่นน่ะน้องอาบน้ำแล้ว
ดูน้องอาบน้ำ
เออว่ายิ้มด้วยสิเพิ่นจะอาบน้ำเขา
ฮะอาบอกฮะ มัดแล้วใหญ่แล้ว อาบอก
ความบอก บอก ความบอก
เออว่าย่าแล้วน้องบ่ คักเว้ยละลินโอ้คักแล้วเนาะเพิ่นน่ะ หืม เอ้ย คักแล้วจะอาบน้ำนั่นน่ะลงเลย ลงอาบเลย บ่ เฮ้ย ลงอาบเลย <laughs> คักได้ซื้อเพิ่นได้ดินน้ำรถนู่นน่ะ เออเพิ่นได้ดินน้ำแล้วยิ้มแฉ่งเลยนะ <laughs> เฮ้ย
หลอกไปตุ้มเลยเนาะ
เออหงายหลังทวนเลยเฮ้ย หงายหลังนั่นลุโน
คนรอลิ้น
เฮ้ยรอลิ้นแลบๆแต่ว่า
ดูข้ออึ้งนะ
<laughs> ฮะมียาแล้ววันนี้เอ้าเออมาชัว เออ ไม่อยากหยุดบ่ กำลังเย็นสบายเลย <laughs> กำลังเย็นสบายเลย เออโอ้โหรถไถก็แก้มันหุ่นยาวๆปั่นหุ่นไข่ ปั่นมดขนไข่เนาะ ถึงเวลาก้นแล้ว
ดอกอันเกิดลาเจ้าบ้าแล้ววะ
ถึงเวลาก้นแล้วถึงเวลา
เดี๋ยวแม่ว่าเขาหุ่นยักว่าเขาแล้วคนใส่นี่เงินล้านเขา
เฮ้ยเฮ้ย
แมนเฮ้ย ออกมาเลยเพิ่นน่ะเพิ่นน้องใส่เสื้อแล้ว
ว่าเลยน้องใส่เสื้อ
น้องสบายตัวแล้วเงียบกิ๊บเลยเพิ่นน่ะ เงียบกิ๊บเลย หืมเอ้า เพิ่นจะไปลงอีก เอ้า <laughs> ไปลอยเลยป้อมแปมป้อมแปมเลยไปลอยเลย ลงลอยเลยกะละมัง
คือเอ็ดโอปะอุปจู
เอออมปะปะจูอยู่แล้วสบายตัวดิ อาบน้ำสระผมสบายตัวเนาะละลินเนาะเออละลินกันยังจะอาบเลย อลินก็ยังอาบน้ำเลยบ่ เอ้ยมันน่ะจู มันได้น้องน่ะ วันนี้วันเผือวันพุธ วันพุธจะ2 อาทิตย์แล้วจะ2 อาทิตย์แล้ว วันพุธแล้วเสาร์นี้ก็จะครบรอบ2 อาทิตย์อ๋อคือไหวเนาะ2 อาทิตย์
ลูกแล้วลูกแล้วลูกแล้ว
<laughs> เอาอันเก่าแล้ว <laughs> แบะแบะ
ลูกแล้วลูกแล้ว
แบะแบะ
ดูเวลาลินเดี๋ยวมึง
<laughs>
ลินดูจะเป็นลูกน้องคนอย่างวะ
เฮ้ยมันน่ะ มันน่ะจ้องน้องได้สุ เจ้าปักปัก แม่ป้อมน่ะก็ลายกระโดดหน่อยเนาะเนาะละลินเนาะเด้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 
เนี่ยคนน้อยบ่
เฮ้ยมันว่าลงมานี่มันว่า ลงมาเล่นกันนี่บ่
ผมน้อยน้อยพักขมอกปี
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอโอ
โหผมน้อยโอบ่
ผมเลยก็ไอโอรู้บ่
อายุในมันแกเอาบ่ซักได้อยู่เนาะซักไม่ได้สิบ่เอา
จริงๆเลยบอก
ตอนน้องก็ตอนน้องเฮาติตอนประกอบ
จริงๆเลยบอก เอ็นเนื้อเดี๋ยว มือไปมือหน้ามันอ่อนกี่ทุ่มสุด
รับปุ๋ยได้ซุ ได้รับปุ๋ยเด้อเฮ้ย อาเบียง <laughs> มอกแมกมอกแมกมอกแมกอยู่น่ะน้องน่ะดูละลิน
เออ
น้องน่ะ งอกแงกงอกแงกอยู่พวก
แล้ว ผู้เฒ่ามันก็ไปประชุม
น้องแนงน้องแนง
เอา เคยเสื้อกันน็อกไอ้เสื้อบ่
<laughs> บ่ จะใส่หมวกกันน็อกบ่
มันกงใส่หมวกกันน็อกแล้วเนี่ยมันลุมกันโอ้โหมันจะมันถึงเลยใครเนี่ย
ละลินน่ะ บ่ <laughs> แม่หนูใส่หมวกกันน็อกให้บ่ หืม
มันใส่หมวกกันน็อกขนาดกับผ้าปู คอยก็ซื้อมันกันพ่อ
<laughs> จำพ่อเห็นแม่เพิ่นเอ็นได้ลงอันนั้นอยู่เนาะ
คอยก็ซื้อหมวกกันน็อกแม่เขาก็รับมันก็มันลง
มันมีหนักหมวกกันน็อกบ่
มันก็นกอันผ้านะมันนะผ้าคล้ายๆในนี้มันหนานะคือหมวกกันน็อก
โอ้ บ่ <laughs>
คือเด็กจังกึม
กันนักกันนัก
คืออันหมวกเด็กจังกึมนะนะ
อ๋อหมวกเดจะกึม
กันนักกันนัก
อือว่ะ
กินนมดูอ่ะ กินนมบ่ นมยังอีกเนาะ
สบายเนาะ จักแล้วยังบ่ค่อยบ่คิง
เฮาจะไม่ได้ไปคืออะไรยันนั่นนี่คือปะ
เอาไปก็ยังไปอยู่คือ
ลงมา
เนาะ
นี่นี่กินนมนะนี่นี่
<laughs> มันได้น้องนะเอ็ดทำทาเชิบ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 อยู่นะ
กินยาไม่ขมิ้นเด้อพอมัน นั่นเอาขมิ้นไม่ให้กินเลย
เชิบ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 อยู่พอ
มีเฟซนะนะซื้อก็ถึงไหนเดียว มีการเป็น
อ่ะรับแน่แล้วมีรับแน่แล้วหมอกอ่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วก็ ยังเอาไปลงที่นอน
แซ่บบอ แซ่บบอกินน้ำแน่ กินในนมนาน <laughs>
เจ้าว่ามันเชื่อเลยมันย้อยบ่เสอ
ตามแอนแล้วมันรุดนะเลย
เหรอ
มันเดียว
มันรุดพอดีมันเนาะ
มันยังเหรอเฮ้ย
มันออกพอดีมัน
เช็ดอีกกันสะดุดอีกแล้ว
เช็ดดูหลาย
มันยังละแห้ง
พอละ มันก็นั่นนั่นละ
ผมหาทำไมก็เขาเสียขมิ้นเขาเนาะ
ไม่ได้เขาเช็ดอันนั้นแล้วมันยังไงยัง
หาบรรยาหาชื่อเขา
อืม
เป็นมาเลยใหญ่ชำเอ้ย
คุณ รับปุ๋ย เห็นสะดือมันล่นแล้วก็สบายเด้อไม่ได้ห่วง
แม่เท่าละทูมัน
ใหญ่ชำเอ้ยแล้วก็สบายเด้อ
<laughs>
หมอก็นอนที่นอนนั่นนะรถมีคักได้เฮ้ย
บ่
เจ้ยเจ้ยอยู่
นอนที่นอนใหม่แล้วติ เออ
หมอได้นอนที่นอนนุ่ม
นี่มันเหนียว
มีคักบ่เฮ้ย
รถ
โน
อันนี้ผมก่อนนี้ผมก่อน
เออมีหือละมีหนึ่งเขาละ
มีผม
พอเขาก็ไม่กินข้าวหมดมือมันคือใครคือคนอื่นมันวะ อยู่คือนั่นละ
หวีผมก่อนติ
นอนดินเฮือนดินนี่
เอ้ยเป็นตะกี้แต่ก่อนเขาไม่ได้ให้หวีผมนะเนี่ย
มีผมมีผมมีผม
<laughs> ผมและลินกับผมน้องใครจะเยอะกว่ากันแล้วเนี่ย
เขาเป็นเผือ
หืม
ว่ามีพวกมันไอ้น้อยยังมีพวกมันนะสิ
มันหวีบ่แห้งแล้ว
ลูกมันแล้ว
ทำให้บีบอก
ไม่
<laughs> แต่ก้าเราเขาไม่ให้หวีพี่ช่องกระจก
หมอแห้งหวีตัดตา
อย่างเนาะ
<laughs>
ยังมาเขา